หนึ่ง มีดหรือกรรไกรต้องคม สอง ใจต้องถึง
<laughs> สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับอาจารย์ครับ
นี่เห็นลูกแล้วหนาวกันเนี่ย
โอ้นี่
จะเออ
ลูก
จะคัดลูกจะคัดลูกจะคัดลูก
เยอะเลย ครับลูกช่วงนี้คือเขาเรียกว่าระยะไข่ไก่นะครับ
อะไรอยากไข่ไก่
อืม
เนี่ยเพราะงั้นเราจะต้องเอาออกมันเยอะเกิน
ครับ
เอาไว้เท่าที่เอาไว้ได้
ครับ แล้วปกติการคัดนี่อาจารย์ดูยังไงบ้างครับ
เยอะนะ ก็ อย่างนี้มันมันเรียงตำแหน่งมาให้แล้ว เราก็จะเอาปลูกหรือพวก ใส่ปูไว้อย่างเงี้ยแต่พวกนั้นนี่เราก็ออก
ครับ ครับ
เราสังเกตอะไรที่มันแพ้วๆที่มันจะไม่พัฒนาให้มันติดกันแล้วก็ออกลูกหนึ่ง นี่ก็จริงๆต้องออกสองลูกแล้วก็ตรงนี้ไม่มีพอละแต่ไว้เผื่อเหลือ
อ๋อ
ลูกหนึ่งนะ
ครับ
เนี่ยไว้แค่นี้ก่อนเพราะกิ่งเนี้ยมันสามารถรับได้หมดเลยนะ
ครับ
อันนี้อันนี้ได้อยู่เราไว้ แต่งเสร็จเดี๋ยวเราก็ได้ใส่ปุ๋ยต่อ
อ๋อระยะนี้ยังไม่เริ่มเดินปุ๋ยใช่ไหมครับ
เอาเดินไปรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อใส่สูตรไหนไปครับ
แปดยี่สิบสี่ ไม่
รุ่นหลังนี้ก็คัดทิ้งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คัดทิ้งเลย
อืมโหข้างบนยังเพียบเลยครับ
ว่าบนเพียบ เห็นไหมมันเริ่มเจอฝนหนักถ้าเป็นหางแย้มันเริ่มห่างแล้วนะแต่เงี้ยถ้ามันได้ฝนได้ปุ๋ยโหยิ่ง
ยิ่งพองใช่ไหมครับ
ยิ่งพองยิ่งพอง นี่เราออก
คัดเหลือเป็นรุ่นเดียวเลยใช่ไหมครับ
ให้เหลือเป็นรุ่นเดียว ไอ้ที่มันอย่างอย่างเงี้ยรุ่นน้องเราก็ออกซะ
ครับ
บริหารจัดการยากไม่ส่งออก
อืม แล้วอาจารย์มีเทคนิคอะไรให้มันติดได้เยอะขนาดนี้ครับผม
ไว้ละ โอ้ ปีนี้ยื้อยื้อกับสภาพอากาศ
ครับ
คือเทคนิคที่สวนเนี่ยไม่มีการแต่งดอก
อ่าครับ
ไม่มีการแต่งดอกคือดอกมีเท่าไหร่ไว้หมดเลย ว่าการที่เราไม่แต่งดอกเวลาดอกมันบานมันสะพรั่งอ่ะมันก็มีโอกาสติดลูกได้เยอะแบบนี้แหละ
อืม
พอติดลูกเยอะนะเราค่อยมาคัดต้องคอยสังเกตด้วยว่าสภาพอากาศเป็นยังไงอย่างที่ผ่านมาหนาวจัดเห็นป่ะเออเพราะเนี่ยเจอฝนเยอะเนี่ยทีนี้เราต้องเอาใบให้ทันแล้วก็พ่นอาหารช่วย
ครับ อืม
นะแคลเซียมโบรอนอะมิโน แล้วก็ไนโตรฟีโนเลตแล้วก็จะมีพวกออกซินมาช่วย
อ๋อ อ๋อมันเป็นพวกพริกลูกอะอะมิโน
อ่าช่วงช่วงที่ลูกอะมิโนแหละ
หญิงงามโทนิกอะไรอย่างนี้เนาะครับ
ใช่โอ้ยงามโทนิกถ้ามี ซี เอฟ ก็ใช้ได้
อืมครับครับแล้วก็พวกกลุ่มแคลเซียมโบรอนนะครับ
แต่แคลเซียมโบรอนอะมิโนสำคัญ
อะมิโนสำคัญ
ใช่อะมิโนสำคัญเพราะมันเป็นอาหาร
ต้องฉีดทุกครั้งหลังจากฝนตกเลยไหมครับ
ปกติเราก็พ่นตามรอบมาแหละแต่ถ้ามีฝนตกช่วงวิกฤตนะต้องพ่นเลยต้องให้เลย
อ๋อต้องเติมอาหารทันทีเลย
เติมอาหารเลยทั้งทางใบทั้งใต้ท้องกิ่ง
ครับ
เนี่ยถ้าเรามันแต่งช้ามันก็จะเริ่มสลัดมันเองเพราะอาหารมันจะไม่พอ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น